ชอบคนนี้มากเลยเขามาเมืองไทยอ่ะ โอ้โห Eva Elfie เฮ้ย
Wow.
ดูนะครับ ไปทำงานมานะครับ ขอฟ้อง FC นะครับ พอพ่อไปทำงานมากลับบ้านดึกนะครับ ดูสิ่งที่เกิดขึ้น ดูสิ่งที่เกิดขึ้น ดู ดูไนล่า ฮะ ขี้เละเลยอะ โอ้โห โอ้โห ดูไนล่า ดูดิ ผู้บริหารพอดีหน้า ขี้เละเทะ
ผู้บริหาร
พอกลับบ้านดึกเป็นอย่างนี้ทุกทีต้องออกฤทธิ์ออกเดชอยู่บ้านตัวเดียวไม่เคยได้ พออยู่บ้านตัวเดียวปุ๊บต้องขี้ให้เละทั้งบ้าน ทั้งที่ตัวกระเปียกเดียว เห็นไหมเนี่ย ลูก
ไหนดูตูดสิ
แล้วแน่แฮงแฮงแฮงครูลุงโต้ง ดูดิพี่โต้งที่ก้นมีไหม มีไหม เดี๋ยวผมช่วย ดูดิดูดิ
ไม่อ้อนอ้อนมาก
แล้วเดี๋ยวปุ๊กมารับน้องก้อยใช่ไหม
อ้อนมากใช่ครับอ้อนมากโอ้อ้อนมากอ้อนมาก